สวัสดีจ้า สวัสดีตอนแลงจ้า มื้อนี้พามาเบิ่งนายพรานของเฮาลับมีดกรีดยางให้จ้า บ่ได้ไปแหย่ไข่มดแดงจ้ามื้อนี้ พักผ่อนหนึ่งวัน ไข่มดแดงของเฮาก็แหย่ทั่วแล้วล่ะจ้า มื้ออื่นจั่งสิออกหาเลาะป่าแต่เช้าเด้อจ้า เลาะป่าเลาะโคกหาผึ้งหามิ่มคือเก่าหั่นล่ะจ้า ระยะทางของเฮาก็ประมาณ 40-50 กิโลจ้า เดี๋ยวสิพาเบิ่งมีด อันนี้มีดกรีดยางของพรานหญิงนุชเด้อจ้า ใช้มีดแมคโครมา ใช้มาแต่โดนแล้วล่ะจ้า ตั้งแต่รุ่นพ่อจนฮอดรุ่นลูกจ้า พากันถนัดมีดแมคโคร พี่น้องทางบ้านใช้มีดหยังน้อจ้ากรีดยาง นี่จ้า มีดแมคโครสิเป็นทรงแบบนี้จ้า แล้วก็สิมีนออยู่กลางๆ เอาไว้ถ้าซักร่องไว้ถ้าปักหัวมีดจ้ะ
ตัดเบิ่งกันนะ คมบ่
เดี๋ยวสิพาไปทดสอบเบิ่งว่านายพรานของเฮาลับมีดให้คมบ่จ้ะ ไปเบิ่งกันจ้ะ มาทดสอบนำกันเด้อจ้าว่ามีดสิคมบ่ ย่อยดีอยู่จ้า น้ำยาง ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ